สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel นั่นเองก็มาพบกับการแนะนำเกมมือถือกันอีกเช่นเคยนะสำหรับในคลิปวันนี้แอดมินก็จะมาแนะนำสิบอันดับเกมมือถือมาใหม่ เดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่ทั้งภาพสวยและก็โคตรน่าเล่นกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานั่นเอง แล้วจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ก็เชิญรับชมกันได้เลยนะ เริ่มกันด้วยอันดับที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Age of KITA ตัวเกมนี้เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ผสมผสานกับเกมแนว อาร์ ที เอส นะ ที่เราต้องจัดทีมเหล่ามือปืนสุดฉมังออกกำจัดเหล่าเอเลี่ยนสุดร้ายกาจให้หมดนะ หน้าที่ของเราในเกมนี้นะคะ เราก็ต้องจัดทีมมือปืน พร้อมทั้งเซตอาวุธที่จะใช้งานให้เรียบร้อย จากนั้นจึงออกไปตะลุยใน dungeon เพื่อกำจัดเหล่าเอเลี่ยนและก็เหล่าโจรเพื่อขัดขวางแผนการร้ายของพวกมันให้ได้นั่นเองค่ะ พร้อมกันนั้นเราต้องจัดพัฒนาเมืองให้เจริญ พร้อมทั้งจัดทัพออกกำจัดเหล่าเอเลี่ยน เพื่ออนาคตของมนุษยชาติอีกเช่นกัน ในการรบนั้นนะคะ เราจะจัดทีมมือปืนได้ทั้งหมด สาม คน โดยเราต้องบังคับได้แค่หนึ่งคนเท่านั้น ส่วนอีกสองคนก็จะเป็น เอ ไอ บังคับให้ค่ะ โดยมือปืนแต่ละคนก็จะมี skill ประจำตัวที่เราสามารถใช้งานได้อย่างอิสระ แต่การไล่นั้นก็ต้องใช้พลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัด เพราะฉะนั้น skill เหล่านี้ต้องใช้ให้ถูกสถานการณ์ถึงจะดีนั่นเอง โดยเกมนี้ก็จะเป็นเกมออนไลน์นะคะ ถ้าใครที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่สอง Watcher Chronicles โดยเกมนี้จะเป็นเกม อาร์ พี จี แนว Soul-like นะคะ โดยตัวเกมนี้ก็จะมีฟีเจอร์หลักก็คือการต่อสู้ด้วย skill ที่รวดเร็ว การต่อสู้ที่ท้าทายด้วย action ต่างๆ ที่ถูกออกแบบมาจากการควบคุมอย่างปราณีตนั่นเอง ก็จะมีการหลบหลีก บล็อก และก็การโจมตีศัตรู นอกจากนี้ผู้เล่นก็ยังสามารถที่จะเผาศัตรูด้วยไฟ ทำลายศัตรูด้วยสายฟ้า หรือว่าอัญเชิญฝูงวิญญาณด้วยเวทมนต์ที่ทรงพลังก็ได้ค่ะสำรวจทุกรอยแยกของอาณาจักร ซึ่งเต็มไปด้วยความลับและก็ของที่รอให้ผู้เล่นได้เก็บไปใช้งาน ที่จะเปลี่ยนไปอีกเรื่อยๆด้วยค่ะ แถมก็ยังต้องต่อสู้กับบอสที่ท้าทาย มีมากกว่า ยี่สิบ ตัว ที่ผู้เล่นนะคะต้องใช้การวางแผนอย่างรอบคอบ และก็ทักษะที่สำคัญในการกำจัดพวกมันอีกเช่นกันค่ะ เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมออนไลน์ ถ้าใครที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ อันดับที่สาม Ninja Fighter โดยเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวนักรบนินจานะคะ เกมนี้ก็ให้คุณได้สวมบทบาทเป็นนักรบนินจา ผู้ช่วยบ้านเมืองของคุณในเกมนี้นะ คุณก็จะได้สัมผัสกับภารกิจนักฆ่าด้วยกราฟิกที่น่าทึ่ง รูปแบบการเล่นที่สร้างสรรค์นะคะ และก็จะมีการต่อสู้ระดับหัวหน้าที่เข้มข้น ต่อสู้กับกองกำลังชั่วร้าย เพื่อช่วยผู้คนของคุณนะ และเรื่องราวภายในตัวเกมนั้นก็เรียบง่าย เพราะคุณนะคะก็จะเป็นนักสู้ดาบนินจา ในภารกิจที่ต้องฆ่าพวกกบฏที่ชั่วร้าย โดยเกมนี้ก็จะมีการควบคุมเกมที่เล่นง่ายนะคะ มีกราฟิกคุณภาพสูงที่ภาพสวยแบบสามมิตินั่นเอง มีภารกิจที่ท้าทายที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละด่านอีกด้วยค่ะ โดยเกมนี้ก็จะเป็นการทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะคะ และถ้าเพื่อนคนไหนที่อยากจะทดสอบก็สามารถดาวน์โหลดไปลองเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่สี่ SleepWalkers โดยเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือแนว Survival Multiplayer Shooter ไล่ล่าฆ่าซอมบี้พร้อมสังหารอันธพาลบุกเมือง ในเกมนี้ก็ให้คุณได้เอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้โดยคุณนะคะจะได้สวมบทบาทเป็นผู้รอดชีวิตร่วมกับเพื่อนของคุณนะ ก็สังหารซอมบี้ไล่ล่าด้วยอาวุธที่หลากหลาย ภายใต้มุมมองบุคคลที่สาม มีภารกิจมากมายให้คุณได้พิชิตนะ พร้อมทั้งออกสำรวจโลกกว้างที่มีแผนที่มากมายซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์กันเลยค่ะ จุดเด่นภายในตัวเกมนี้นะคะ ก็ไม่ใช่แค่ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ภายใต้กราฟิกทรงสี่เหลี่ยมที่มีเอกลักษณ์เท่านั้นนะ แต่เกมนี้คุณต้องวิ่งหนีอันธพาลสุดป่วนที่คอยจ้องจะทำร้ายคุณ เรียกได้ว่าหนีเสือป่าจระเข้กันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมทั้งมีภารกิจมากมายให้คุณได้ทำระหว่างหนีตายจากฝูงซอมบี้อีกด้วย เกมนี้ก็จะเป็นการทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะคะ และถ้าใครที่อยากจะลองเล่นก็สามารถไปทดสอบเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่ห้า Furious Heat Racing ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมแข่งรถนะคะ ให้คุณได้สัมผัสกับความเร่าร้อนของแฟรนไชส์รถแข่งสุดดุเดือด วิธีการเล่นก็จะเป็นการแข่งรถเหมือนเกมทั่วๆไปเลยนะคะ แต่สำหรับตัวเกมนี้เราก็ต้องหนีตำรวจกันด้วยนะ ก็จะมีของนะคะให้คุณได้ปรับแต่งรถของคุณมากมายกันเลย แล้วก็มีรถซูเปอร์คาร์ถึง สิบห้า คันให้เพื่อนๆได้เลือกกันด้วยนะคะคุณสมบัติของเกมนี้ก็จะเป็นกราฟิกสามมิติอันน่าทึ่ง รถใหม่ก็จะมีแตกต่างกันออกไปให้เลือกนะคะ มีนักแข่ง เอ็น พี ซี หลากหลายประเภทกันเลย มีการปรับแต่งพื้นฐานผ่านการลงสีและก็อื่นๆใน gameplay ได้ตามใจชอบกันเลยค่ะ โดยเกมนี้ก็จะเป็นเกมออฟไลน์นะคะ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่หก Phobies ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว ซี ซี จี นะ ที่เราจะได้วางแผนและก็จัดทัพเหล่ามอนสเตอร์สุดสยองนามว่า Phobies นั่นเองค่ะ เข้าห้ามหันการกับทีมคู่แข่งของคุณ ตัวเกมนะคะก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของ gameplay ที่สนุก เล่นได้หลายสนามพร้อมกัน แล้วก็มีภาพกราฟิกที่สวยงาม และก็งานดีในสไตล์การ์ตูนอีกด้วยค่ะ เกมนี้นะคะเราก็ต้องตามหาเหล่า Phobies แล้วก็อัปเกรดพวกมันให้พร้อม จากนั้นเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ เราต้องอัญเชิญพวกมันขึ้นมา แล้วก็เดินไปบนช่องหกเหลี่ยมเพื่อยึดฐาน แล้วก็กำจัดเหล่า Phobies ของศัตรูนะ โดยเป้าหมายนะคะก็คือทำให้หัวใจของศัตรูพลังชีวิตหมด หรือว่าทำลาย Phobies ทั้งหมดของศัตรูลงให้ได้ ไฮไลท์ของเกมนี้ก็จะเป็นในส่วนของ gameplay นะคะ โดยในการต่อสู้แต่ละ turn เราจะได้รับกุญแจมาสามดอก ซึ่งเรานะคะก็ต้องใช้กุญแจเหล่านี้แหละ เพื่อเรียก Phobies ออกมา ซึ่งจะใช้ทั้งหมดไปเลยหรือว่าดองเอาไว้เรียกโฟบีสระดับสูงๆออกมาก็ได้ค่ะ โดยเกมนี้ก็จะเป็นเกมออนไลน์นะคะ และถ้าใครที่สนใจจะเล่นตัวเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่เจ็ด มาตาเบติน โดยเกมนี้เป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดจากบ้านลักลึกลับ โดยในเรื่องของตัวเกมนะคะ ก็จะเป็นการลดเสียกลางดึกหน้าบ้านลึกลับกันเลยค่ะ ก็เรานะคะต้องการขอความช่วยเหลือ จึงเข้าไปสำรวจภายในบ้านหลังนั้นนั่นเอง และเมื่อเราเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ได้เจอกับวิญญาณชั่วร้ายนะ ทีนี้เราก็ต้องหาทางออกเพื่อเอาชีวิตรอดจากการโจมตีของวิญญาณเหล่านี้นั่นเอง และการที่จะออกจากห้องเหล่านี้ได้นั้นนะคะ คุณก็ต้องแก้ไขปริศนาเพื่อออกจากห้อง ตรวจสอบทุกที่เสมอเพื่อให้คุณพบรายการที่จะเปิดบางสิ่งบางอย่างนะและที่สำคัญอย่าให้วิญญาณจับได้นะ เพราะว่าถ้าคุณถูกจับได้ ภารกิจของคุณก็จะล้มเหลวทันทีกันเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้คุณได้ทำการวิ่งกันเลย เพื่อที่วิญญาณจะได้ตามเราไม่ทันนั่นเองค่ะ ตัวเกมนี้ก็เป็นเกมออฟไลน์ ถ้าใครที่สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่แปด The Legend of Red Fire เกมนี้นะคะ คุณก็จะได้เล่นเป็นกอบลิน เผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างอ่อนแอของสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์ขนาดเล็กนะ และเพิ่มความอยู่รอดในการต่อสู้นะคะ พวกเขาก็ต้องใช้ความสามารถของตนเอง เพื่อให้ได้เปรียบกับศัตรู และสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อปกป้องตนเองก็คือ การตั้งป้อมปราการเปลวไฟ แล้วก็วางพื้นที่ขนาดใหญ่ของสนาม ลงในน้ำมันแล้วก็จุดไฟนะ ไฟขนาดใหญ่นะคะ ก็จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดนะที่ติดอยู่ในภวังค์นั่นเองเกมนี้ก็จะเป็นการทดลองใช้ก่อนเปิดตัวอีกเช่นกันนะคะ และถ้าใครที่อยากจะทดสอบก็สามารถดาวน์โหลดไปทดสอบเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่เก้า Ball Legends โดยเกมนี้จะเป็นเกมมือถือแนว ไอ โอ หรือว่าการกินฝ่ายที่ตัวเล็กกว่าและก็อ่อนแอกว่า เกมนี้นะคะ ผู้เล่นก็จะมีหน้าที่เพียงการกินผู้เล่นอีกทีมสีอื่นๆนะ ให้ตัวเองได้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น รวมไปถึงกินผู้เล่นสีอื่นให้ได้จนหมด หรือว่าจนกว่าจะหมดเวลาก็ได้ค่ะ ซึ่งเกมนี้เองก็จะมีระบบย่อยออกมาอีก เช่นนะคะ ก็จะมีการขายอาหารที่กินเข้าไป ซึ่งสามารถทำได้โดยการกดที่รูปปุ่มไฟฟ้า ที่จะทำให้เราตัวเล็กลง และก็เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วขึ้น ภายในเกมก็จะมีทั้งไวรัส ทั้งศัตรูที่รอท้าทายผู้เล่นอยู่นะ และแน่นอนนะคะว่าสำหรับเกมนี้ผู้เล่นก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้อีกด้วยค่ะ นอกจากจะมี gameplay ที่เข้าใจง่ายอีกแล้ว เกมนี้ก็ยังมีการนำเสนอภาพกราฟิกที่น่ารัก สดใสมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นคนไหนที่สนใจตัวเกมนี้แล้วล่ะก็ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันในแอปแท็บๆกันได้เลยนะคะ แล้วก็มาพบกันในอันดับที่ สิบ กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในตัวเกมนี้มีชื่อว่า Battlefield หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะคะ ที่มีโหมดเล่นคนเดียว แล้วก็พัฒนาขึ้นเองตั้งแต่ต้นจนจบ เกมนี้ก็จะมาในฉากของสงครามโลกนะคะ ซึ่งคุณก็จะได้เล่นเป็นทหารในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและต้องแหลกสลายระหว่างการโจมตี และก็การเข้าร่วมในอีกด้านหนึ่งตัวเกมนี้ก็จะมียานพาหนะและก็อาวุธทรงพลังมากมาย ไม่เพียงแต่จะมีอาวุธเท่านั้น ทหารในเกมนะคะก็ยังสามารถที่จะขับยานพาหนะต่างๆ ได้อย่างราบรื่น เพื่อรับใช้ในสนามรบเกมนี้นั่นเองค่ะ แล้วแต่ละคันที่กล่าวมานั้นนะคะ ก็จะมีพลังการทำลายล้างที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอีกด้วย ในระหว่างการต่อสู้นะคะ คุณก็สามารถอัปเกรดอาวุธระดับมหากาพย์ได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสำเร็จที่ได้รับนะ โดยเกมนี้ก็เป็นเกมออฟไลน์นะคะ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดกันในแอปแท็บกันได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับสิบอันดับเกมมือถือมาใหม่เดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ภาพสวยและก็โคตรน่าเล่นกันเลยค่ะ สำหรับในคลิปวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ